คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการบล็อกคุกกี้ของบุคคลที่ 3 ผ่าน Google Chrome นะคะ เวลาที่เราเข้าใช้งานเว็บไซต์ต่างๆ แล้วมี username และรหัสผ่าน Gmail รหัสผ่านแอปต่างๆ ที่เราตั้งค่าให้ระบบบันทึกอัตโนมัติไว้ให้นะคะ เวลาที่เราทำการล็อกอินเข้าใช้งานคุกกี้ตัวนี้นะคะ ก็จะเก็บประวัติการใช้งาน เก็บประวัติไว้ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเราเผลอเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ที่ไม่ปลอดภัย ก็จะมีแฮกเกอร์หรือว่าตัวแอบจับข้อมูลผ่านคุกกี้ตัวนี้เลยนะคะ ก็จะสามารถเจาะข้อมูลของเราได้นะคะ ถ้าเราไม่ทำการบล็อกไว้นะคะ ข้อมูลของเราอาจจะรั่วไหลก็เป็นได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้เข้าบล็อกยังไง เข้าบล็อกตรงไหนตามมาค่ะ เราแตะเข้าไปที่แอป Google Chrome นะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่จุด 3 จุดมุมบนค่ะ แล้วไปที่การตั้งค่านะคะ จากนั้นนะคะสไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ แล้วไปที่หัวข้อการตั้งค่าเว็บไซต์แตะเข้าไปค่ะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ สไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ แล้วไปที่หัวข้อคุกกี้ของบุคคลที่ 3 นะคะ จะเห็นได้ว่าเราทำการอนุญาตคุกกี้ของบุคคลที่ 3 ไว้นะคะ ให้เราแตะเข้าไปค่ะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ ให้เราติ๊กเลือกไปที่บล็อกคุกกี้ของบุคคลที่ 3 ฟีเจอร์นี้ใช้ได้บางเว็บไซต์อาจจะใช้งานไม่ได้นะคะ ให้เราเลือกไปที่หัวข้อนี้นะคะนั้นนะคะกดย้อนกลับค่ะ เมื่อเราทำการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในหัวข้อคุกกี้ของบุคคลที่ 3 นะคะ ได้ทำการบล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราทำการบล็อกคุกกี้ของบุคคลที่ 3 เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะไม่สามารถเจาะข้อมูลของเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรหัสผ่าน ไม่ว่าจะเป็น username ต่างๆ ของเรานะคะ วิธีการนี้ทำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ